เอาเอากูกว่าจะเห็นคนเอาคุณป้านี่ว่าไงคุณป้าหอบลูกมาด้วยวะ
เฮ้ยฉันไม่ได้หอบมาฉันเอาไอ้จิมมี่มาด้วยสวัสดีครับจิมมี่เฮ้ยสวัสดีฉันชื่อจิมมี่
อ๋อนี่ลูกป้าเองเหรอครับ
อ้าวใช่แล้วเฮ้ยว่าไงใครไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมอ่า Geoguessr อ่ะอะไรสักอย่างนะวะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่งเรียกเกมหรือเปล่านะครับนะแต่ก็ต้องขอบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเหมือนการฝึกโคนันในตัวคุณนะครับนะว่าคุณมีไหวพริบในการสังเกตแค่ไหนนะครับแล้วต้องขอบอกเลยว่านะครับผมเห็นจากช่องอ่าพี่นนทการนะครับเล่นผมเลยแบบเออแม่งน่าเล่นดีว่ะนะครับนะเออมันสามารถถ่ายว่าเราอยู่ไหนนะครับนะเพื่อที่จะฝึกโคนันในตัวคุณนะครับนะอ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ได้หลายประเทศเลยนะครับนะเออแต่ผมจะเลือกประเทศไทยนะครับนะที่นี้ก่อนมาอ่าเอาละที่ประเทศไทยนะครับนะมีการแข่งกันด้วยนะครับนะเออทั้งหมดแล้วเนี่ยมีคนสำรวจแผนที่นี้แล้วของประเทศไทยเราเนี่ยหมื่นห้าเลยนะครับนะโอ้โหหมื่นห้าเจ็ดร้อยสองคนนะครับแล้วอันดับหนึ่งของเรานะครับมีชื่อว่าไม่จริงคืออะไรวะนะครับนะโอ้โห ได้ สองหมื่นห้าพัน คะแนนสิบวิซึ่งกูไม่รู้ว่า สองหมื่นห้าพัน คะแนนสิบวิมันหาได้เร็วแค่ไหนนะครับนะและยากแค่ไหนไปเดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่านะครับอันนี้มันสามารถเล่นแบบท้าทายเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับนะแต่ผมจะเล่นแบบคนเดียวก่อนปึ๊บ เอาละนะครับนะตอนนี้จุดของผมอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม นะครับนะโอเคเราจะต้องสืบค้นหาคดีอันนี้คืออะไรวะเนี่ยบั้งไฟก็ได้เงิน คืออะไรวะไม่ใช่แล้วกูอ่านมั่วแล้ว โทรไหมเฮ้ยมีเบอร์โทรด้วยว่ะศูนย์ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ลองโทรไปหาเขาไหมว่าพี่ครับเบอร์นี้มันมาจากไหนครับพี่จังหวัดไหนครับ เอาละตอนนี้นะครับกูไปโผล่อะไรที่ตรงซอยวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ่ามีหมู่บ้านคนนะครับนะโอ้โหเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ระบบประปาแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วนะครับนะเดี๋ยวก่อนอ่าตอนนี้ผมเดินออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับนะรู้สึกว่ากูจะไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ต้นมะพร้าวนะครับโอ้โหมันยากเกินไปไหมเนี่ยครับเฮียอืม เฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูขอยอมแพ้ได้ไหมเนี่ยยังไม่เห็นถนนใหญ่เลย ดูเอากูมาเรื่อยๆแล้วเอาเอา เอากูกว่าจะเห็นคนเอาคุณป้านี่ว่าไงคุณป้าหอบลูกมาด้วยวะ
เฮ้ยฉันไม่ได้หอบมาฉันเอาไอ้จิมมี่มาด้วยสวัสดีครับจิมมี่เฮ้ยสวัสดีฉันชื่อจิมมี่
อ๋อนี่ลูกป้าเองเหรอครับ
อ้าวใช่แล้วเฮ้ยว่าไงใครไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยโอเคช่างมันเถอะนะครับนะเออรู้สึกว่าโอ้โหมันชนบทจริงๆเลยว่ะตรงนี้แล้วก่อนนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเห็นป้ายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ชลบุรีเราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับนะโอ้โหมีป้ายประกาศด้วยนะครับชลบุรีต้องเปลี่ยนแปลงเลือกเบอร์หนึ่งทุกชีวิตเราใส่ใจ มเอาละมาโอเคนะครับเราต้องตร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 งไปเรื่อยๆนะครับตามเสาไฟไปนะครับนะที่ไหนที่เสาไฟไปไหนนะครับนะที่นั่นก็น่าจะมีถนนใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมไปกับ โรงงานไฟฟ้าและมันจะต้องผ่านถนนใหญ่อย่างแน่นอนนะครับนะซึ่งเราก็ต้องตรงไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ผมก็จำจุดที่เราจากมาไม่ได้แล้วนะครับนะมันชนบทเกินห่วย เฮ้ยโอ้โหมันในซอยอ่ะแม่งยากชิบหายเลยอ่ะเอาละผมมีทางเลือกไม่กี่ทางเลือกแล้วประเด็นก็คือผมต้องหาโรงงานแถวนี้ให้เจอนะครับนะถ้าผมเจอโรงงานผมก็จะมาร์กจุดได้นะครับว่าเราอยู่ประมาณตรงไหนนะฮะเฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนเราเจอป้ายแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้กูไปตรงไปต้องไกลนะครับไม่ได้สังเกตดีๆนะครับอันนี้เทศบาลตำบลหนองตำลึงนะครับหนองตำลึงโอ้ง่ายแล้วง่ายแล้วมาไหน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 ลองดูดิลองดูดิเอาละครับนะตำบลหนองตำลึงเหรอตำบล ตำลึงไหนดูดิอยู่ชลบุรีจริงหรือเปล่าเฮ้ยท่านผู้ชมนี่อยู่ชลบุรีจริงๆด้วยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ในไหนในเขตนี้นะครับมันอยู่ในเขตสีแดงตรงนี้แหละนะครับนะหนองตำลึงนะครับนะมันเขียนว่าโครงการก่อสร้างถนนคสลคืออะไรวะอืมตอนนี้โอ้โหผมมาโคตรไกลแล้วผมจำที่อยู่เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยบริษัท World Craft International จำกัดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโรงงานนะครับนะ โรงงานเราต้องหาโรงงานนี่ท่านผู้ชมนะครับนะผมลองหาดูแลนะครับนะมันมีว่ะตรงนี้นะครับนะตั้งอยู่ตรงนี้เทศบาลเขตสามใช่เลยผมอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคตอนนี้นะครับผมน่าจะอยู่หน้าประมาณแถวๆนี้แหละนะครับดูดินะครับสิบล้อแม่งเพียบเลยตรงนู้นเอาละถ้าจะให้จากการคาดเดานะเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราอยู่ตรงหน้านี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากันแน่นะอ่าผมจะลองมาทางนี้ตรงเลยนะครับนะถ้าไปทางด้านซ้ายผมจะเจอสามแยกดูสินี่นี่ผมไปด้านซ้ายนะครับลองไปด้านซ้ายถ้าไปด้านซ้ายผมเจอสามแยกก็แสดงว่าใช่ใช่แน่ๆอันนี้ตรงมาแล้วครับเรื่อยๆยังไม่เจอสามแยกนะครับนะต้องเจอสามแยกก่อนถ้าเจอสามแยกถึงจะใช่นะครับนะปึ๊บเฮ้ยนี่ใช่สามแยกปะเฮ้ยสามแยก ใช่สามแยกครับท่านผู้ชม ครับตรงนี้เป็นแยกสามแยกนะครับใช่เลยก็แสดงว่าเราอยู่ประมาณตรงนี้แล้วนะครับนะอยู่ประมาณตรงนี้ก็แสดงว่าเดี๋ยวผมต้องกลับหลังกลับไปนะครับนะเพราะว่าจุดที่ผมอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักตรงแถวๆเทศบาลเจ็ดมั้งนะอ่ะเอาละผมจะกลับไปที่เดิมนะครับนะปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บตรงไปเรื่อยๆนะครับนะผมตรงมาเรื่อยๆผมจำได้ปึ๊บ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 จะเจอแยกปั๊บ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 แล้วก็จะเอ่อเจอทางเลี้ยวใช่ไหมถ้าเราตรงไปเรื่อยๆจะเจอสามแยกตรงนี้นะครับนะโอเคเริ่มจากตรงนี้นะครับนะปึ๊บปึ๊บเรามาตรงนี้นะครับนะจะเจอตรงไปอีกตรงไปอีกนี่ไงเราอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะโอเคแล้วจากนั้นนะครับตอนนั้นผมเลี้ยวมาตรงนี้นะครับนะแล้วผมก็ตรงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆถ้าผมตรงไปเรื่อยๆผมจะเจออะไรบ้างเนี่ย ไหนปึ๊บปึ๊บตรงไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่เจออะไรนะครับนะตรงไปปึ๊บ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 ก็จะไม่เจออะไรจะเจอแยกสี่แยกนะครับนะเป็นสี่แยกแบบเอ่อซอยเจ็ดไปเทศบาลเจ็ดนะครับนะซึ่งเราก็จะตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆเจอยังวะ อันนี้ไม่ใช่ เรื่อยๆปึ๊บนี่ เป็นแยกเทศบาลเจ็ดนะครับนะตรงจุดที่เราอยู่พอดีเป๊ะ ผมน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละท่านผู้ชมผมอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะพอตรงไปตรงนี้นะครับจะเป็นซอยตันซึ่งก็น่าจะใช่นะครับเพราะว่ามีน้องหมาเฝ้าอยู่นะครับนะน่าจะเป็นหมู่บ้านชาวบ้านเล็กๆตรงนั้นนะครับนะก็แสดงว่าผมต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับนะเลี้ยวซ้ายโอเคผมจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับนะจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงไหนปุ๊บจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับนะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เราก็แค่เดินกลับมาตึ๊บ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 โอเคแล้วเราก็จะเจอแยกตรงนี้ใช่แล้วนะครับนะผมต้องขอคิดดูก่อนจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ปึ๊บมันห่างจากจุดกลับเท่าไหร่วะประมาณสัก กี่ร้อยเมตรวะประมาณสามร้อยเมตรได้มั้งจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เฮ้ยตรงนี้มีซอยเราสามารถวัดได้นะครับเฮ้ยซอยอยู่ตรงนี้ซอยอยู่ตรงนี้เอง ซอยอยู่ตรงนี้แล้วเราเกิดตรงไหนเราเกิดตรงนี้นะครับนะแล้วซอยเอออยู่ด้านหน้าเรานิดเดียวด้านหน้าเรานิดเดียวก็แสดงว่าเราอยู่ประมาณสักตรงนี้นะครับนะเออซอยเจ็ดเทศบาลเจ็ดนะครับนะซอยเทศบาลเจ็ดเราน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เอาละท่านผู้ชมมาต่อมานะครับนะผมจะเลือกทำการติ๊กแล้วนะครับนะดูซิว่าจะถูกหรือเปล่านะครับนะปึ๊บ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 ผมน่าจะอยู่ประมาณตรงแถวๆนี้นะครับนี่ไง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 นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้นะครับนะเราก็แค่ติ๊กผมว่าน่าจะอยู่ห่างจากซอยประมาณใกล้ๆเท่านี้แหละเอาละมาดูกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่าหนึ่งสองปึ๊บ เป็นไงเฮ้ยเป็นไงนะครับนะ ห้าพัน คะแนนโอ้โหผมทำเวลาไปยี่สิบแปดนาทีนะครับนะยี่สิบแปดนาทีปะโทนะครับนะชิบหายนะครับนะได้ไปเอ่อ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับนะเก้าสิบเก้าคะแนนโอเคเอาละเดี๋ยวไปดูต่อไปเลยดีกว่านะครับ มาอืมต่อมานะครับนะไอ้ข่อยนะครับลงมาที่ไหนวะเนี่ยนะครับนะอ่ากูอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะอ่ะโอ้ยนี่ง่ายเลยโอ้โหคริสตจักรทรงปราณีที่ยี่สิบสี่เขตอภิบาลที่สองนะครับนะอ่าโอเคจังหวัดอะไรนะ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายนะผมว่าอันนี้ง่ายเราแค่ต้องหาโรงเรียนให้ถูกนะครับนะ โครงการพัฒนาเด็กนะครับ แล้วมันจังหวัดอะไรวะไม่บอกจังหวัดกูด้วยนะอ๋อจังหวัดเชียงรายนะครับโทษทีตะกี้ผมไม่ได้ตั้งใจอ่านเจอแน่แป๊บเดียวนี่เอาละครับที่คริสตจักรทรงปราณีนะครับนะที่ ยี่สิบสี่ปั๊บ มีไหมอ้าวไม่มีว่ะนะครับนะอ่านเขียนไปจังหวัดเชียงรายเฮ้ยอันนี้ไงมีขึ้นมาเลยนะครับนะใช่ปะใช่ที่เดียวกันปะ นะครับนี่ไงคริสตจักรที่สองเชียงรายสกัดบุรีที่ คริสตจักรประเทศไทยนี่แหละนะครับนะก็น่าจะประมาณตรงนี้แหละท่านผู้ชมน่าจะอยู่ประมาณแถบตรงนี้แหละเดี๋ยวผมต้องลองลงเนินไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่าอันนี้น่าจะเป็นทางโค้ง โค้งโค้งไปไหนวะเฮ้ยมันโค้งหนักจังเลยวะอ๋อโค้งลงมาตรงหมู่บ้านนะครับแล้วเราก็จะเจอแยกสี่แยกแล้วดูซิมันไปตรงไหนนะครับนะอ่าโค้งตรงนี้จะเจอสี่แยกใช่สี่แยกไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่โค้งสี่แยกว่ะมันไม่ใช่โค้งสี่แยกท่านผู้ชมไหนถ้าเรามาทางนี้นะครับมันจะตันนะครับเราควรจะเลี้ยวซ้ายอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ยเอาใหม่กลับมาจุดเริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มงงและยิ่งไปไกลยิ่งงงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหานี่แหละในชื่อนี่แหละนะครับคริสตจักรที่สองเชียงรายสกัดมูลนิธิ ภาคคริสตจักรในประเทศไทยอ่ะท่านผู้ชมนี่มันบอกว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ นะครับนะนี่ไงคริสตจักรปานีภาคที่สองเดี๋ยวก่อนผมอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนะตรงนี้เลย ตรงนี้เลยมันมีอยู่สองทางเลือกอะถ้าผมอยู่ตรงโค้งนี่นะผมจะลงมาตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน่าจะใช่นะอ่ะมันน่าจะเป็นโค้งนี่ใช่ไหม ปึ๊บ มาเป็นโค้งนี่อันนี้ไปไปไหนวะอ๋อนี่ทางเข้าเนี่ยพอลงมามันก็จะกลายเป็น เนี่ยสี่แยกไม่ใช่หรอแล้วทำไมกูเจอสามแยกวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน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 ผมเริ่มคิดอะไรออกแล้วมันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ท่านผู้ชมผมมองว่ามันเป็นสี่แยกแต่ที่จริงมันอาจจะเป็นสี่แยกตันก็ได้นะครับนะอ่ะผมเดินลงมาปุ๊บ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 ตรงนี้นะครับมันน่าจะอยู่ทางด้าน ขวาผมถ้าทางด้านขวาตันจริงนะครับก็แสดงว่าผมมาถูกทางแล้วอ้าวแต่ด้านขวาแม่งไปไม่ได้ตันหรือเปล่าวะไหนดูดิเฮ้ยทางตันแน่ๆเลยแสดงว่าผมมาถูกแล้วหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ผิดทางอ้าวยังไงกันแน่เนี่ยกูงงเนี่ยทางด้านขวานี่ไงนะครับเอ้ยหญิงสาวบอกพี่ทีน้อง
ฉันไม่บอกอะไรเธอหรอก
โอเคไม่ต้องบอกก็ได้อ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าด้านซ้ายตันไหมด้านซ้ายเนี่ยไม่ตันนะครับตรงยาวเลยมันจะเป็นด้านตรงตรงกันข้ามของทางด้านซ้ายนะครับนะเนี่ยถ้าสมมติทางด้านซ้ายตรงไปยาวจริงก็แสดงว่ามาถูกที่แล้วแสดงว่าด้านขวามันก็จะตันนะครับฝั่งตรงข้ามก็แสดงว่าทางนี้ตันทางนู้นไปได้ทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเราอยู่ประมาณตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ย้อนกลับไปตรงนี้อยู่ตรงหน้าตรงนี้เองเราก็น่าจะถูกผมว่านะอ่ะเอาละต่อมาเราก็แค่มาหาสองแง่งนะครับนะน่าจะประมาณตรงนี้แหละปึ๊บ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 ซูมเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะอยู่ถนนหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หกสามมันอยู่เขตออกไปจากนอกเมืองนะครับก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะขึ้นไปอีกนะครับนะณประมาณตรงแถวนี้แหละนะครับ อันนี้มีอ่ามหาวิทยาลัยแม่แม่ฟ้าหลวงหนึ่งศูนย์หกสามอยู่วันตรงนี้นะครับนะก็แสดงว่ามันน่าจะอยู่วันตรงนี้นะ ใช่ไหมนี่ไงหนึ่งศูนย์หกสามถนนหนึ่งศูนย์หกสามอยู่ตรงนี้นะครับนะก็แสดงมันจะขึ้นเฉียงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับนะอยู่บนอยู่บนมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับนะตรงนี้นี่ไงแม่ฟ้าหลวงอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าเจ๊ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ไง เจอแล้วโหใช่เลยอ่ะเอาละนะครับนะตอนนี้ผมก็เหลือแค่ติ๊กนะครับผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ประมาณตรง นี่ ติ๊ก ถูกแน่ ปัก นั่นไงนะครับนะ ถูกอีกแล้วนะครับนะโอ้โหใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีกันเลยทีเดียวในความยาวนะครับนะก็เฮ้ยเหนื่อยว่ะนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็อ่ะจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะก็เอ่อรอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าถ้ามีคนชอบดูเนี่ยหรือว่าดูกันอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะครับนะแต่สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับเราก็ได้เห็นนะครับว่าการหาการหาแมปในประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับนะเดี๋ยวพี่จะ วางลิงก์ไอตัวเกมตัวนี้ไว้นะครับนะด้านล่างคลิปนี่แหละนะครับนะไปเล่นกันนะครับนะเพื่อทดสอบความเป็นโคนันในตัวคุณนะฮะโอเคเอาละก็สำหรับนี้ก็เพียงแค่นี้แหละบ๊ายบาย